สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ อยู่ในช่วงครัวสายแดกนะคะ วันนี้เราก็จะเข้าครัวทำกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จากคลิปที่แล้วนะ เราทำการนะคะ ไปทอดแหนะคะ ได้ปลามา ตอนนี้นะคะ เชฟมอสก็กำลังจะเผาปลานะคะ พี่นุ้ยมาไม่ทันน่ะ ตอนที่เขาทาเกลือนะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เขา ปิ้งเลยแล้วกันนะคะ ทุกคน เนี่ยคะตอนนี้นะพี่มอสก็ทำการทาเกลือนะคะ แล้วก็ทำการปิ้ง นะคะ ทุกคน พี่มอสใส่อะไรบ้างอะในเนี้ย
ตะไคร้
ฮะ ใส่ถ่าน เอ้ยนะคะ พี่มอสทำการนะ ใส่ตะไคร้นะ ยัดไปตรงท้องนะคะ แล้วก็เอาเกลือทาแบบนี้เลย แบบนี้เลยนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าเขาจะทำน้ำจิ้มแบบไหนนะคะ ที่จะ เอามาจิ้มปลาเผากันในวันนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะคือแบบว่าต้องใช้ไฟแบบว่าอ่อนมากๆนะคะ ไฟแรงไม่ได้นะ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ข้างในมันจะไม่สุกนะคะ ต้องใช้ไฟแบบอ่อนๆเลยนะคะ พี่กดเป็นไง
หิวดิ
หิวแล้วนะคะ ตอนนี้พี่กดก็ปิ้งอยู่นะ มันยัง ตรงไหนมันยังไม่สุกกับพี่กด
หัวครับ
ช่วงหัวใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะ ช่วงหัวมันยังไม่สุกนะคะ ทุกคนต้องปิ้งหัวให้มันสุกก่อนนะคะนี่
เดี๋ยว นี่เป็นปลาอะไรอ่ะ ปลาช่อนเหรอ
ต้องบอกว่าต้องใช้ไฟอ่อนใช่ไหมพี่กด
ใช่
ปลาช่อนเองคนนะ
นี่นะคะ วันนี้ไม่ใช่ปลาเผาธรรมดา แต่วันนี้เป็น
เมี่ยงปลาเผาครับ
เมี่ยงปลาเผา นะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะก็สุกไปแล้วนะคะหนึ่งตัวนะคะ นี่พี่กดจัดจานวางเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้นะยังไม่สุกนะคะ น่าจะเป็นช่วงหัวนะคะ ที่มันยังไม่สุกนะคะ คือใส่ถ่านไปอีกแล้วนะคะ เราก็ทำการ ปิ้งนะคะ รอไปเรื่อยๆรอจนกว่ามันจะสุกนะ มันจะใช้ไฟแรงไม่ได้นะคะ ตอนต่อไปพี่กดทำอะไร
น้ำจิ้มครับ
ทำน้ำจิ้มนะคะ นี่ใส่พริกกับกระเทียมลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงอร่อยลงไปด้วยพี่กดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน้ำตาลทรายด้วยนะคะ นี่ ใส่ไปพร้อมกันเลยนะนี่พี่กดกำลังตำนะตำละเอียดเลย วันนี้นะคะ เราจะชิม อุ้ยพี่กด ผมแม่งสีเป็นสีส้มอ่ะโคตรเท่อะ วันนี้เราจะมาดูนะคะพี่กดนะคะปรุงนะคะ ว่าน้ำจิ้มมันจะแซ่บขนาดไหนนะคะ ทุกคน นะคะพี่กดก็ทำการ ใส่มะนาวนะคะ ทุกคนนี่ต้องเอาเม็ดออกด้วย
นี่รองเท้านี่รองเท้านี่
นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับปลา2ตัวนะคะน้ำจิ้มนะคะแล้วก็ผักแล้วก็เส้นหมี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนในการกินนะคะ
เนี่ย
ตัวไหนก่อน
เอาเลยเนี่ย
ตัวนี้นะคะ อันนี้คือหว่านแหคนที่หว่านแหที่ ไม่บานใช่ไหมพี่กด
เฮ้ย
เลข8ให้ infinity infinity หา infinity
น้ำมุ้ยนะน้ำมุ้ยได้นี่นะ
ได้อะไร
ปลาไง ปลาฉลามอ่ะเห็นปะล่ะ
เออได้ปลาบูพี่กดอะไม่ได้ปลาอะไรเลย
ได้สิ
ได้ปลาอะไร
ปลานิลตัวหนึ่งอะ
อยู่ไหน
ไหนอะ
จำได้เปล่า
มีชื่อเปล่า
ป๋าผมมามีตาข้างซ้ายข้างเดียวพี่
ใช่เปล่า
นะดูวิธีการเลาะนะคะนี่ต้องเลาะ ด้านข้างแบบนี้ก่อน ทำไมต้องเลาะแบบนั้นอ่ะ
มันจะลอกง่ายนะครับ
อ๋อ
ลอกง่าย
จากนั้นเราก็ทำการเปิดปากแผลนะคะ <laughs> เปิดปากแผล
อันนี้มันจะแห้งไปนะเนี่ยมันจะติด
อ๋
ย่างแห้งไป
อย่างแห้งไป
พอเรา ย่างแห้งปุ๊บมันจะติด ติดมากับหนัง
อ๋อ
เราลอกเนี่ยเอาเนื้อทิ้งเหรอเอาหนังกิน
ไม่ใช่เขา
อ้าว
จะเอาหนังให้พี่มอสไง
อ๋อ
อ้าวพี่มอส อ้าวอันนี้ของพี่กดอันนี้ของพี่กด
อันนี้ของพี่กดพี่กดนี่ได้แล้วโอ้โหพี่
อันนี้ของพี่กด
นี่เหรอ
กดได้ชิ้นใหญ่
กินแบบนี้เหรอ
โอ้โหอุ้ยรอโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนะคะ โอ้โห พี่กด โอ้โหบับเลยอะ
นี่เหรอ อย่างเงี้ย
ไหนเฮ้ยพี่มอสมันต้องมีผักด้วย เออพี่มอสต้องใส่ผักเฮ้ยไม่ใช่ กินไม่เป็นนี่หว่า เขาเอาผักวางข้างล่างแล้วก็อันนี้เทิร์นแบบนี้แล้วก็น้ำจิ้มใส่ เคยกินไหมเนี่ย
ไม่เคยกิน
โอ้โห ใส่นิดเดียวเองน้ำจิ้มอะ
ไม่ชอบกินน้ำจิ้มเยอะ
นี่เดี๋ยวมาดูคนกินเป็นนะคะนี่เลาะแล้ว เลาะแล้ว
เรากินอย่างงี้
นี่ไงเออคนกินเป็นเขากินอย่างนี้ทุกคน
อันนี้น้ำจิ้มพี่กด นะครับ
นี่เลย
เรากินแต่ปลานะครับเส้นน้อยๆเดี๋ยวจะอิ่มไว
เส้นน้อยๆเดี๋ยวจะอิ่มนะคะนี่
ผักมีประโยชน์กินได้เยอะ
โอ้ย
เต็ม
<laughs> เก็บฝีเลยเกล็ดปลา
แสบแผล
นี่ต้องคนฉลาดนี่กินเนื้อพวกนั้นรอเกล็ดปลา
มีคนทอดแหไม่ได้สักตัวเลยกินเนื้อ
เออคนทอดไม่ได้นะ
นี่พี่มอสได้3 ตัว
กินเกล็ด
กินเจ็ดปลา
คลิปนี้นะจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราไปทำการทอดแห่นะแล้วก็นี่เลยมาทำเมี่ยงปลาเผาแบบนี้นะคะทุกคนก็อิ่มนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับในการทำน้ำจิ้มในการปิ้งอะไรต่างๆนานานะคะถ้าคนไหนนะคะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็สามารถไปทำตามได้นะคะ
กินหน้าปลาปลาแม่น้ำ
คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะพี่มุ้ยนะคะเป็นคนทอดแหแต่ไม่ได้ปลาเลยนะคะแล้วก็พี่กดนะได้ตัวนึง นะคะแล้วก็พี่มอสเนี่ยอยู่ทางนี้เลยได้พี่มอสได้กี่ตัว
3
ได้3ตัวนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย